สวัสดีค่ะป้านนท์แสนสุขค่ะวันนี้อยู่บ้านนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วจ้าวันนี้เราจะ
เห็นอะไรหรือเปล่า วันนี้เรามารีวิวร้านนกน้อยพาช็อปจ้า
รีวิว ร้านนกน้อยพาช็อปนะคะ มาดูในร้านเรามีอะไรบ้าง อันนี้ข้างร้านนะ
มาดูว่าในร้านมีอะไรบ้าง
ถ่าน
ข้างร้านเป็นถ่านนะจ๊ะขายไม่แพง
โอ้โห ดูถ่านสิคะ
ขายเป็นกระสอบจากใครสนใจทักได้เลย
อืม ตักคนได้จ้า
เดี๋ยวจะพาเดินชมหน้าร้าน ว่าเรามีอะไรขายบ้างอ้ามีดารามาพรีพรีเซนเตอร์ก็มีนะดารา เข้าไปโอ้ยของสดเราก็มีขาย มีหลายอย่าง ผักเราก็มี ของสดเราก็มี ไข่เราก็มี เรามีสากกระเบือยังเรือรบจ้า วันนี้ไปตลาดเช้าของก็จะเยอะๆหน่อย อันนี้ร่อยหรอลงแล้วนะ เพราะว่าคนซื้อไปเยอะแล้วจ้า มาดูของชำบ้าง ขนม ไม่ให้เลือกหลากหลายเลยจ้า จะบอกให้ อืมโอ้ยเห็นเจ้าของร้าน ดูซิมีอะไรบ้าง พาชมเล่นๆนะคะ ถ้าเผื่อมีใครสนใจนี่นกน้อยพาช็อป อาหารสดอยู่ในตู้แช่แข็งนะคะ มีเยอะแยะเลย ร้านอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าของเยอะมาก อันนี้น้ำอัดลมนะคะ พวกนมอะไรเราก็มีขายนะจ๊ะ ของเด็กเล่นแล้วก็เยอะอาหารสดฝั่งนี้แล้วก็มีจ้า มาเลือกได้เลย ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยจ้า เออเราเบียร์เราก็มีนะจ๊ะ ถูกตามกฎหมายจ้า ขนมเราเต็มเพียบเพราะว่าเซลล์มาขายเยอะมาก มาทีไรเราก็เอาทุกที ไม่มีว่าไม่ปฏิเสธใครอยากขายมาร้านนี้ได้เลยจ้ะ มักได้ขายทุกที่เลยจ้า ดูของเด็กเล่น ต่างหู แม้กระทั่งวอลเกอร์เราก็มีจ้าเห็นปะ ลูกค้าขาดอะไร เราไปหามาให้หมดจ้ะ ร้านนี้ไม่เคยผิดหวังโคกสากแล้วก็มีเห็นปะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร นมเปรี้ยวนมจืด นมข้น มีหมด อัดสต็อกเต็มจ้า มาเลือกซื้อได้เลยนะจ๊ะถามหาอะไรเราไม่มีไม่ เป็นไปไม่ได้ เรามีทุกอย่าง บอกได้เลย ร้านเล็กๆแค่นี้ แต่เรามีทุกอย่างนะจ๊ะ ถ้าไม่มี ขี่รถไปซื้อมาให้แป๊บเดียวจ้ะ